บทที่สาม ตัวแปรกับชนิดข้อมูล ตัวแปร คือชื่อที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูล โดยตัวแปรอาจเก็บค่าคงที่หรือค่าแปรผัน ขึ้นอยู่กับการประกาศตัวแปร ประเภทของตัวแปร หนึ่ง ตัวแปรแบบโกลบอล คือตัวแปรที่ประกาศไว้ภายนอกฟังก์ชัน สอง ตัวแปรแบบโลคอล คือตัวแปรที่ประกาศไว้ภายในฟังก์ชัน ชนิดของข้อมูล ในภาษาซีแบ่งเป็นสี่แบบ หนึ่ง ชนิดข้อมูลแบบ วอยด์ สอง ชนิดข้อมูลแบบเลขจำนวนเต็ม สาม ชนิดข้อมูลแบบเลขทศนิยม สี่ ชนิดข้อมูลแบบตัวอักษร ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรและชนิดข้อมูล ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรและชนิดข้อมูล จะแสดงออกมาในรูปของการประกาศตัวแปร หรือการประกาศค่าคงที่ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำหนดชนิดข้อมูลให้กับตัวแปร และต้องพิจารณาให้ดีว่าต้องการเก็บข้อมูลในลักษณะใด แล้วเลือกชนิดข้อมูลให้เหมาะสม